รายนามผู้เกษียณอายุ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์ดอกเตอร์พรธาดาสุวัฒนวณิช คณะมนุษยศาสตร์ อาจารย์ดอกเตอร์พิมพาม่วงสิริธรรม คณะพละศึกษา อาจารย์ดอกเตอร์ธงชาติผู้เจริญ คณะพละศึกษา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุปราณีขวัญบุญจันทร์ คณะพละศึกษา นายสมชายเปี่ยมจิต คณะพละศึกษา นายสมบัติอัมโพธ คณะพละศึกษา นางวิมาลาสุตินันท์ คณะพละศึกษา นายวรวิทย์ประรงทอง คณะพละศึกษา อาจารย์ดอกเตอร์กาญจนาถาวร สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวัน อาจารย์ดอกเตอร์อินทิราบุญญานุวัฒน์ สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวัน นางสาวสุภาวรรณกันแตง สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวัน นางอารีรัตน์โกศล สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวัน นางสายรุ้งอัฐวรรณ สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายประถม อาจารย์ดอกเตอร์พิมพกาอัคภู สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายประถม อาจารย์ดอกเตอร์สุภมาศด่านพาณิชย์ สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายประถม อาจารย์ดอกเตอร์รัชนีไวยลาภ สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายประถม อาจารย์ดอกเตอร์ราศีเวียงวีระ สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายประถม นายวิโรจน์จุลังคลักษ์ สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายประถม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิริอรนพกิจ สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวฝ่ายมัธยม อาจารย์ดอกเตอร์บุปผาม้วยแก้ว สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวฝ่ายมัธยม นางศรีหาปุตามา สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์โกสุมจันทร์สิริ คณะแพทยศาสตร์ อาจารย์ดอกเตอร์อันเฟรโด อันเบอร์โต วิยาโรเอล เกเรโร สังกัดคณะแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปริญญาอัครานุรักษ์ คณะแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์รุ้งตะวันสุภาพผล คณะแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พันนีหนูซื่อตรง คณะแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฉัตรศรีเดชปัญญา คณะแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิยมละอปักศิลป์ คณะแพทยศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิลาศมหาสิทธิวัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ นางสาวเสาวณีจันน้อย คณะแพทยศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกียรติชัยรักษาชาติ คณะวิศวกรรมศาสตร์ นายพีรพลเกลียวทอง คณะวิศวกรรมศาสตร์ นายจำเนียนมนัทวี คณะวิศวกรรมศาสตร์ นายบุญเลิศเอี่ยมสะอาด คณะวิศวกรรมศาสตร์ อาจารย์ดอกเตอร์บุษยมาศ มารยมาน คณะศิลปกรรมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กมลพัฒน์จันยาประเสริฐ คณะทันตแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฤทธิ์วัฒนชัยยิ่งเจริญ คณะเภสัชศาสตร์ นายสมภพจันเพ็ง สถาบันวัฒนธรรมและศิลปะ อาจารย์ดอกเตอร์ปองทิพย์เทพอารี สำนักนวัตกรรมการเรียนรู้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนุพงศ์ศรีกาลสินธุ์ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม นางสาวจุฑามาศเพ็งเจริญ ส่วนบริหารงานกลาง นางสาวฤดีวรรณอุดมธัญรักษ์ ส่วนการคลัง นายบัญชานิ่มประเสริฐ ส่วนส่งเสริมและบริการการศึกษา นางสุพิชยาฤกษ์หิรัญโชติ ส่วนพัฒนากายภาพ นางเรียมเนียมปาน ส่วนพัฒนาความยั่งยืน นางสาวอุสาศรีจินดารัตน์ สถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ นางพรทิพย์สุขทน ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชนประทาน นางกสิรารัตน์เจริญทรง ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางพิมพาตุลวัฒนะ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวพิมลาจรัสสิงห์ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสมคิดลาดใหญ่ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นายสาธิตเทศดี ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวจันทิมาชนหาร ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวสำรีสุรินทร์ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวอุทุมพรม่วงอยู่ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวยินดีผลทรัพย์เจริญ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวสมใจวันสิริมงคล ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวประดิษฐ์วรดาอิทธิพัฒน์เดชากฤษ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางดารุณีกุลพิโมก ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสมหวังนุชถาวร ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางกนกวรรณเหมือนศิลป์ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นายพดุงศิลป์เพ็งชะอุ่ม ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางดาวลิ้มวงศิลป์ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสมคิดเรืองยิ้ม ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางพันเพ็ญนามเอี่ยม ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางจุฑารัตน์ทับอยู่ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางอัมพรอุดมศรี ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางบุษกลรัตนโบรานันท์ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวเนศราสัมพันธรัตน์ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางวันเพ็ญศรีสัน ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นายพริ้งกำมณี ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางอาภาพรแซ่ตัน ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสุวรรณาดาบเพชร ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวเพ็ญศรีพันกล้วย ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสุภาพรธรรมสุนา ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางพรทิพย์นาริศ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางดวงกมลคล้ายอุดม ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางราตรีนรินทรกุลณอยุธยา ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน อาจารย์ดอกเตอร์กิตติกรสันคติประภา บัณฑิตวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาคริตชุ่มวัฒนะ คณะสังคมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิชัยพันธนหิรัญ คณะสังคมศาสตร์ อาจารย์เยาวลักษณ์สุขุมิน สังกัดโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวัน นายพงษ์พัฒน์เวชสิทธิ์ คณะแพทยศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กันวริศภูลปราชญ์คณะวิศวกรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มานพวิสุทธิแพทย์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อรพินชูชม สถาบันวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตติยาจินเดวา คณะกายภาพบำบัด นายประชาศรีใจ ส่วนพัฒนากายภาพ นายปัญญาณัฐศรีสวรรค์ ส่วนพัฒนากายภาพ นายศรีบำรุงศรี ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นายชูชัยสุขมณี ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางนิตยาศรีเสริม ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางเล็กสุวรรณสุข ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางสาวสมภารภูกาบ ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน นางปิยการศรีพรสวรรค์ คณะมนุษยศาสตร์ นางนิตยาอินพยา ส่วนแผนและยุทธศาสตร์ นางสาวละออไวยมานกิจ สำนักหอสมุดกลาง นางสาวปณิสราแก้วมณี สำนักหอสมุดกลาง